มัน เปิดเนาะ สวัสดีครับ iCamp_Positive นะครับผมหลังจากที่เราไม่เจอกันนานนะครับ <laughs> เราก็กลับมาอยู่ในช่วง icampstayfit นะครับผมแล้วก็เป็นช่วงเกี่ยวกับผู้สุขภาพนะครับผมเป็นสั้นๆนะครับผมไม่เกิน 5 นาทีนะครับจะทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของสุขภาพภายใน 5 นาทีนั่นเองหัวข้อที่ทุกคนน่าจะเคยเป็นนะครับผมเคยเป็นไหมครับผมนะตื่นเช้ามาหรือมีคนมาทักมานะครับบอกเอ้ย คุยนู่นคุยนี่กันนะในหัวข้อบางอย่างนะครับผมสักพักหนึ่งเราก็เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมานะครับว่าอาการเหล่านี้นะครับว่าเขาเรียกว่าโมโหหิวนั่นเองนะครับจริงๆมันมีชื่อภาษาอังกฤษนะครับชื่อ Hungry นะครับผมไม่ใช่ประเทศฮังการีนะคือมันผสมกันนะครับระหว่าง2คำนะครับระหว่างคำว่า angry นะครับผมกับคำว่า hungry รวมกันเป็นคำว่า hangry นะครับแบบไม่ได้กินข้าวเนี่ยแล้วก็เรารู้สึกแบบ โมโหขึ้นมาหรือว่ารู้สึกอยากใช้ความรุนแรงขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมซึ่งวันนี้จะมาคุยกันนะครับว่าอาการเป็นยังไงนะครับแล้วแก้ยังไงดีนะครับผมสำหรับคนที่โมโหหิวนะครับอย่างแรกนะครับเรามาทำความรู้จักกับอาการโมโหหิวกันหน่อยเมื่อเราอดอาหารนะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำนั่นเองจากการที่เราไม่ได้กินอาหารนะครับผมหรือว่าเราอดอาหารนั่นเองนะครับผมมักจะเกิดเป็นตอนเช้าเพราะตอนเช้าไม่ค่อยมีคนทานกินข้าวเช้ากันเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีเวลาบ้างนะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้พอระดับน้ำตาลในเลือดมันต่ำนะครับผมจะทำให้ฮอร์โมนนะครับที่ชื่อคอร์ติซอลกับฮอร์โมนที่ชื่ออะดรีนาลีนนะครับสองชื่อนี้จะคุ้นกันนะครับผมนะมันสูงขึ้นนั่นเองนะเพื่อคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับผม ซึ่งจะส่งผลต่อมาก็คือทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดง่ายนั่นเองนั่นก็เลยเป็นที่มานะครับผมทำไมถึงเรารู้สึกว่าเราโมโหหิวนั่นเองแล้วก็จะมีอีกสาเหตุหนึ่งนะครับผมนะเป็นงานวิจัยเลยนะครับเขาบอกว่าการที่เรามีความรู้สึกโมโหหิวเนี่ยเป็นโหมดเอาตัวรอดของร่างกายอย่างหนึ่งนะครับผมเหมือนสมัยยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับผมที่เรากำลังเป็นแบบเหมือนคนยุคหินที่กำลังล่าสัตว์นะล่าอาหารครับเราจะทำทุกอย่างนะครับผมนะเราจะ aggressive นะครับผมเพื่อทำยังไงก็ได้ให้มีอาหารเข้ามาเราพร้อมเปิดโหมดสู้เพื่ออาหารนั่นเองครับมันก็เป็นสาเหตุทำไมถึงเราโกรธรู้สึกแบบอยากใช้ความรุนแรงนะครับเวลาเราหิวนั่นเองนะครับผมนะแต่ก็อย่าไปใช้ความรุนแรงกับคนรอบข้างนะครับมันไม่ดีนะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยมีแรงนะครับรู้สึกง่วงนะครับผมรู้สึกไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เสียสมาธินั่นเองนะครับทำยังไงดีครับให้เราไม่ให้โมโหหิวนะครับวิธีแรกครับที่ง่ายที่สุดนะครับผมคือการจัดตารางเวลาอาหารการกินให้ดีกินให้ครบ3มื้อครับง่ายที่สุดเลยกินเช้าครับกลางวันแล้วก็เย็นทำให้ระหว่างมื้อเนี่ยมันไม่ห่างเกินไปทำให้เราไม่โมโหหิวนั่นเองเช้ากิน9 โมงเช้าหรือว่าตอนเที่ยงกินตอนเที่ยงหรือบ่ายโมงครับตอนเย็นกินประมาณ 4-5 โมงเย็นประมาณนี้ก็ได้2ครับมีขนมทานเล่นครับผมขนมหมายถึงไม่ใช่เป็นขนมซองหรือเป็นขนมหวานนะครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงของหวานนะครับไปทำให้น้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดมันสูงขึ้นเร็วก็จริงแต่ว่ามันจะตกลงมาเร็วเหมือนกันทำให้เราโมโหหิวได้อีก ในเวลาไม่ช้ากินเล่นที่แนะนำนะครับก็จะคืออาหารประเภทโปรตีนสูงครับผม2คืออาหารที่มีไฟเบอร์สูงครับผมเพราะว่า2อย่างนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยอิ่มได้นานครับผมทำให้เราไม่โมโหหิวง่ายนั่นเองและทำให้เราไม่กินจุกจิกด้วยนะทำให้เราไม่อ้วนด้วยนะเป็นผลพลอยได้นั่นเองข้อ3นะครับผมพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ครับผมหรือรู้ตัวก็ได้ครับว่าเรากำลังจะโมโหหิวแล้วมีงานวิจัยนะครับเขาบอกว่าการที่เรารู้ตัวเองนะครับรู้สึกถึงอารมณ์โมโหหิวของตัวเองเนี่ยทำให้เรามีโอกาสที่จะโมโหเนี่ยได้น้อยลงกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเราหิวนะครับต้องเตรียมตัวไว้เลยครับว่าเราต้องถอยห่างจากคนอื่นหน่อยจะพยายามไม่คุยกับคนอื่นถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะไปด่าคนอื่นอะไรอย่างนี้หรือไปเผลอใส่อารมณ์ใส่คนอื่นก็มันก็ไม่โอเคเหมือนกันข้อที่4ครับผมออกกำลังกายครับผมการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขขึ้นอยู่แล้วอันนี้ก็สามารถช่วยใช้ได้เหมือนกันอันนี้ไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรครับ5ครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอครับผมเพราะว่าการพักผ่อนให้เพียงพอทำให้ฮอร์โมนหิวเราไม่ทำงานเยอะเกินไปนั่นเองนะครับผมทำให้เรามีโอกาสที่จะโมโหหิวเนี่ยยากขึ้นกว่าเดิมมาทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันค่อนข้างสมดุลมากขึ้นด้วยข้อ6ครับข้อสุดท้ายครับผมการดื่มน้ำมันเองนะครับแนะนำนะครับดื่มน้ำอย่างน้อย 2-3 ลิตรนะใครที่หิวระหว่างวันนะครับผมดื่มน้ำเนี่ยช่วยได้ดีมากเลยครับผมนอกจากนี้นะครับดื่มน้ำยังทำให้เพิ่มระบบการเผาผลาญได้ด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับซุปเป็นไงกันบ้างครับผมกับ6ข้อมี6ข้อนะครับอย่าลืมเตือนตัวเองนะครับผมนะเรื่องของการโมโหหิวเนี่ยเป็นแค่อาการอาการหนึ่งที่สามารถแก้ไขได้นะครับผมแล้วก็ save คนรอบข้างได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็มานี้ครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคนชอบนะครับผมก็อย่าลืมติดตามลิงก์ข้างล่างนะครับผมมันจะเป็นลิงก์เกี่ยวกับพวกช่องทางการติดต่อที่เหลือนะครับก็จะเป็น Facebook IG TikTok นะครับผมสามารถติดตามกันมาได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมนะครับไปไหนครับ stay safe นะครับผมทุกคนนะแล้วก็ stay positive นะทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆเลยครับงั้นเดี๋ยวไว้ค่อยเจอนะครับ บ๊ายบาย